สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นตัวแทนแก๊งหนีเมียพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เขาช่องตะโกหลังจากที่ ฝนตกเมื่อคืนหรือเมื่อวาน แล้วจะมีทิวหมอกหรือทะเลหมอกหรือเปล่าหรือยังไงจะไปเบิ่งกัน ครับตอนนี้ก็ฮอดโค้งลำนางรองนะโค้งลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่แหละบรรยากาศเช้าๆท่านผู้ชม วันนี้วันที่เท่าใดนี่ วันที่ 15 หรือเปล่าวันนี้ นะ บรรยากาศดี มีจริงๆด้วย นะครับในเขาช่องตะโกท่านผู้ชมมีจริงๆด้วย โอ้ตอนนี้ 7 นาฬิกานะครับ7 โมง 7 โมง มาเบิ่งว่ามันจะสวยงามหรือจะมีแบบไหนเดี๋ยวจะพาลงเขาช่องตะโกกับบรรยากาศที่มีหมอก ปกคลุมนะท่านผู้ชม ผมพูดผิดเมื่อสักครู่นะครับมื้อนี้วันที่ 16โอ้ สวยงามนะครับผมว่าน่าจะสวยงามมากๆเลยเบิ่งมืดข้างหน้าคือเขาช่องตะโกนี่คือจุดพักรถ จุดพักรถก็ลงเขาช่องตะโกพื้นที่กว้างมากท่านผู้ชม นี่ก็จุดตรวจหนองเสม็ด นะบ่ได้มาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดนานแล้วบรรยากาศโอ้ยามเช้าๆดีมากเลยผมว่า เดี๋ยวลงไปลงไปลงไป สวยงามนะครับ ถ้าตอนนี้จุดชมวิวผาแดงบ่รู้เปิดได้บ่ ถ้าจุดชมวิวผาแดงเปิดนี่ผมจะพาลงไปเลยนี่อู้หมอกสวยนี่ก็คือ ภูเขาไฟปล่องภูเขาไฟนะ หมอกล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมนี่คือเขาช่องตะโก มาเบิ่งความสวยงามในเขาช่องตะโกเวลาหมอก หลายๆหลังจากฝนตก เมื่อวานนะท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่16เมื่อวานวันที่15สวยงามจริงๆผมว่าจุดชมวิวผาแดงถ้าเขาเปิดนะเขาไปเบิ้งนี่โอ้เห็นทะเลหมอกสวยงามมากๆเลย โอ้ นี่รถ10 ล้อก็ยังมีขึ้นมีลงอยู่ปกติท่านผู้ชม มาเบิ้งมาเบิ้ง โอ้ สวยงามสวยงามนี่พี่รถพ่วงขึ้นลง ยังมีปกตินะครับตอนเช้าๆเขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เบิ่งพุ่นขอบๆมีแต่หมอกทั้งนั้นเลยครับ ไม่ต้องไปภาคเหนือเลยเด้นี่อยู่แถวนี้ก็มีนะครับเขาช่องตะโกนี่เป็นภูเขาหมอกหลายหลังจากฝนตกเนื่องจากว่าตรงเขาช่องตะโกนี่เต็มไปด้วยต้นไม้เต็มไปด้วยธรรมชาติครับท่านผู้ชมครับก็เลยเห็นให้มีหมอกปกคลุมหลายมากๆเลยอย่าเพิ่งแซงยังมีรถสวนมาอยู่เด้ นี่คุณบ่ครับโอ้สวยงามสวยงามนั่นนะ สวยงามมากๆเลยชอบชอบชอบ คุมหมอ กลุ่มหมอกปกคลุม เขาช่องตะโกกับความธรรมชาติโอ้ นั่นนะ โอ้ถ้าเกิดไอ้ผมว่า ถ้าเกิดอยู่ผาแดงเปิดเนาะ ขึ้นไปแล้วถ่ายทะเลหมอกลงมาคงจะสวยงามนะครับ บริเวณ หนองเสม็ดท่านผู้ชม เต็มไปด้วยหมอก ลงมาแล้วเดี๋ยวมาฮอดนี่บ่รู้เป็นจังไดเนี่ย น่าจะบ่ค่อยหลายปานใดแต่หมอกเนี่ยจะอยู่เชิงหนองเสม็ดก็แสดงว่าอยู่ในผาแดง อยู่ในผาแดงนี่หมอกเต็มแท้แน่นอน หมอกเต็มแท้แน่นอน ความสวยงามนะฮะที่เขาช่องตะโก นะมีความน่ากลัวแต่ก็ยังมีความสวยงามให้เห็นอยู่บ่อยๆ หลังจากฝนตกถ้าฝนตกก็จะเห็นให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยแต่ถ้าฝนหยุดตกก็จะมีแบบนี้ให้ดูบ่อยๆเหมือนกัน นี่คือ เขาช่องตะโกจังหวัดสระแก้วนะครับ พื้นที่รอยต่อบนทางหลวงหมายเลข348ท่านผู้ชมนางรองอรัญญประเทศนะ ไปเบิ่งว่าด้านล่างเป็นยังไง ความสวยงาม โอ้ ที่เส้นทาง ข้างล่างก็น่าจะบ่เห็นหลายปานใดมั้งหมอก เพราะว่าลงมามันต่ำนะครับ พอต่ำจากภูเขามาหมอกอะไรแบบนี้ก็จะให้เห็นน้อย ด้านหลัง เต็มนะครับแต่ว่า ในเขตพื้นที่สระแก้วก็น่าจะ บ่มีนะบ่มีนะท่านผู้ชม หมอกก็จะปกคลุมอยู่ทางด้านเขาช่องตะโกท่านผู้ชมเห็นบ่ภูเขาไอ้ผาแดงก็น่าจะอยู่แถวนี้สวยงามนะครับถ้าเกิดผาแดงเปิดแต่ผมว่าช่วง ประมาณ โควิดแบบนี้นะก็น่าจะเปิดนะครับ ความสวยงามท่านผู้ชม สวยงามมากๆ นี่คือบรรยากาศ อยู่เขาช่องตะโกกับมีหมอกเล็กน้อยนะครับผม เป็นตัวแทนแก๊งหนีเมียพามาเบิ่งบรรยากาศสวยงามแบบนี้เดี๋ยวอาจจะมีภาพสวยๆถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แก๊งหนีเมียแน่ด้วยครับผมสวัสดีครับ